พร้อมเปิดคลินิกทันตกรรมในฝันของคุณแล้วหรือยัง สร้างธุรกิจที่ยั่งยืนด้วยแผนธุรกิจที่สมบูรณ์แบบ การเริ่มต้นหรือขยายคลินิกทันตกรรมไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สามารถทำได้อย่างมีแบบแผนด้วย แผนธุรกิจสำหรับคลินิกทันตกรรม ที่เราจัดทำขึ้นมาเพื่อคุณ โดยเฉพาะแผนธุรกิจฉบับนี้ไม่ได้เป็นเพียงเอกสารทั่วไป แต่เป็นคู่มือที่จะช่วยนำทางคุณสู่ความสำเร็จในอุตสาหกรรมสุขภาพช่องปาก จุดเด่นที่คุณจะได้รับจากแผนธุรกิจฉบับนี้ แผนการเงินที่ครอบคลุม ตั้งแต่การประมาณการต้นทุนเริ่มต้น การคาดการรายได้ จุดคุ้มทุน ไปจนถึงการวิเคราะห์งบประมาณและกระแสเงินสด เพื่อให้คุณมองเห็นภาพทางการเงินที่ชัดเจนและเป็นจริง กลยุทธ์การตลาดและสร้างแบรนด์ เรียนรู้วิธีการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย สร้างความน่าเชื่อถือ และสร้างแบรนด์คลินิกให้โดดเด่นในตลาดที่มีการแข่งขันสูง การวิเคราะห์อุตสาหกรรมและคู่แข่ง ทำความเข้าใจภาพรวมของตลาดทันตกรรม แนวโน้มใหม่ๆ และวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของคู่แข่ง เพื่อวางตำแหน่งธุรกิจของคุณได้อย่างแม่นยำ แผนการปฏิบัติการและบริหารจัดการ จัดการทรัพยากรบุคคล เทคโนโลยี และเครื่องมือแพทย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้บริการที่ดีที่สุดแก่ลูกค้า ดาวน์โหลดแผนธุรกิจตัวอย่างได้ฟรี คลิกเพื่อดาวน์โหลดและเริ่มต้นวางรากฐานธุรกิจที่แข็งแกร่งให้กับคลินิกทันตกรรมของคุณตั้งแต่วันนี้